ฝ่าบาท จะต้องมีอะไรปิดบังอยู่อีกแน่
หรือไม่ก็ กำลังกลัวอะไรอยู่
เจียงซินไป๋ ข้าอนุญาตให้เจ้ากลับสำนักมือปราบ รับตำแหน่งรองมือปราบแต่เจ้าจะต้องเร่งสืบเรื่องนี้ให้กระจ่างแจ้ง
กระหม่อม ขอบังอาจขัดรับสั่ง ฝ่าบาท ตอนนี้ ที่ที่กระหม่อมควรไป ไม่ใช่สำนักมือปราบ แต่เป็นถิงโจวพะยะค่ะ ฝ่าบาท เส้นทางการค้าของแดนใต้ไม่เหมือนตะวันตก ที่ต้องผ่านต้าฉี แต่ถิงโจว เป็นเมืองสำคัญของเส้นทางการค้าตะวันตก กระหม่อมสันนิษฐาน ว่าลู่ติ้งเจา น่าจะอยากนำกุ๋ยเฉาส่งออกนอกแคว้นผ่านถิงโจว
เจ้ามั่นใจมากแค่ไหน
จะเป็นอย่างที่กระหม่อมคาดไว้หรือไม่ ไปถึงถิงโจวก็จะรู้ได้พะยะค่ะ อีกอย่าง ความจริงที่ลู่ติ้งเจายอมตายแต่ก็ไม่ยอมพูด บางทีที่ถิงโจว ก็อาจจะหาคำตอบเจอ
แต่หากว่าตรงไปถิงโจวเลย เกรงว่าจะแหวกหญ้าให้งูตื่นกระมัง
ฝ่าบาททรงพระปรีชา คาดว่าฝ่าบาท คงมีแผนรับมือไว้แล้ว
ข้าจะแต่งตั้งให้เจ้า เป็นผู้ตรวจการตรวจตรา เส้นทางแดนตะวันตก
ขอบพระทัยฝ่าบาทพะยะค่ะ
อย่าเหรอ พวกเราเพิ่งจะแต่งงานกันได้2 วันเจ้าก็จะหย่ากับข้าแล้วเหรอ
เหยียนหนานซิง ไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิด
แล้วเป็นยังไงล่ะ
หนังสือหย่าฉบับนี้ ก่อนที่เราจะแต่งงานกันก็เขียนเสร็จแล้ว
ยังไม่ได้แต่งเจ้าก็อยากจะหย่ากับข้าแล้วเหรอ
ข้าจะไปถิงโจวแล้วไปพรุ่งนี้เลย ภายนอก ฝ่าบาท แต่งตั้งให้ข้าเป็นผู้ตรวจการไปทางตะวันตก แต่ที่จริง คืออนุญาตให้ข้าไปตรวจสอบที่ถิงโจว ครั้งก่อน เจ้าพาข้าไปจุดพลุที่กำแพงเมืองให้กำลังใจข้า ข้าตัดสินใจแล้ว หากพวกเราผ่านด่านนี้ไปได้ ข้าจะต้องไปตรวจสอบที่ถิงโจว
จะสืบก็สืบไปสิทำไมต้องหย่าด้วย
ฟังข้าพูดก่อน ซางเป๋หลี เขาบอกว่าข้าแต่งงานจิตใจไม่บริสุทธิ์ ที่จริงเขาก็พูดถูก การแต่งงานครั้งนี้ คือยันรักษาชีวิตที่ข้าทิ้งไว้ให้เจ้า
ยันรักษาคืออะไรอ่ะ
ก่อนแต่งงาน ข้าไม่รู้ว่า ลู่ติ้งเจากับหลี่จุ้นจะตาย จึงคิดว่า จะใช้ฐานะชายาของจุ้นอ๋องปกป้องเจ้า ข้าเตรียมหนังสือหย่า เพราะข้าเป็นห่วง ว่าหากในอนาคต จะมีคนใส่ร้ายข้าอีก กระทั่งโยงไปถึงครอบครัวข้า ถึงตอนนั้น เจ้าก็เอาหนังสือหย่า ออกมาตัดขาดความสัมพันธ์ แบบนี้ เจ้าจะไม่เดือดร้อน
แต่ลู่ติ้งเจากับหลู่จิ้นตายกันหมดแล้ว
แต่ว่าเมืองหลวงยังไม่สงบนี่นา
ข้ามิสน ข้าจะไปถิงโจวกับเจ้า
ราชสำนักไม่เคยมีผู้ตรวจการที่นำฮูหยินไปด้วย
เช่นนั้นลงนามในหนังสือหย่าก็ไม่ใช่ฮูหยินของเจ้าแล้วเป็นสาวใช้เป็นแม่ก็ไปได้แล้วใช่ไหม
เหยียนหนานซิง การไปครั้งนี้ข้ามีงานสำคัญมากมาย ต่อให้เจ้าตามไป ข้าก็ไม่อาจจะดูแลเจ้าได้
ข้ามิสน นี่ล้วนเป็นข้ออ้างเจ้าแค่อยากทิ้งข้าไป
ก็ได้ ข้าจะบอกความจริงกับเจ้า ข้าแค่หวังว่าเจ้าจะอยู่ที่นี่ อยู่ปกป้องจวนเย่เจียงอ๋อง
ข้าเหรอ
เมืองหลวง อาจจะยังมีแผนการร้ายกำลังรออยู่ จะให้เกิดเรื่องที่ ท่านตารับภาพอักษรแบบนั้นอีกไม่ได้
แต่ว่าข้า
อย่าดื้อ พรุ่งนี้ข้าจะไปแล้ว นะ
ฉะนั้น ข้า
ข้าไปพร้อมกับตำแหน่งขุนนางไม่ได้ไปตาย
ท่านอ๋องหญิงร้องไห้นานจะไม่ดี
ข้าไม่ได้ร้องไห้ เจ้ารู้หรือไม่เส้นทางตะวันตก11เมืองคือที่ไหนทรัพยากรขาดแคลนเป็นแหล่งซ่องสุมของพวกโจรนอกกฎหมาย
ลูกอกตัญญู ทำท่านแม่เป็นห่วง ที่จริง ตำแหน่งผู้ตรวจการ ข้าเป็นคนทูลขอเอง
เจ้าทูลขอเองเหรอ ลูกชาย
นี่สินไป เจ้าทำแบบนี้เพื่ออะไรหรือเป็นเพราะกุยเฉาอีกแล้ว
สินไปอยู่เมืองหลวงก็สามารถสืบได้ทุกเมื่อเหตุใดต้องไปที่นั่นด้วย
ต่อให้ท่านไม่ปรึกษาพวกเราก่อนอย่างไรเสียท่านก็ต้องคิดถึงฮูหยินท่านบ้างจะทนให้นางอยู่เฝ้าหอคนเดียวได้เหรอ
ท่านแม่ ข้ามีเหตุผลที่จะเชื่อว่าปัญหากุยเฉาในตอนนี้ เรื้อรังมาจากเมื่อ20 กว่าปีก่อน ตอนนี้ผู้บงการที่อยู่เบื้องหลัง ก็คือฆาตกรตัวจริงที่ฆ่าพ่อข้าในตอนนั้น แม่ทัพหนาน กับพ่อข้า พวกเขาจะตายเปล่าไม่ได้ ข้า ยังต้องสืบต่อไป ตอนนี้มีเพียงไปให้ถึงถิงโจวถึงจะมีโอกาสหาเบาะแส ภายนอกนั้น ฝ่าบาทอนุญาตให้ข้าตรวจเส้นทางตะวันตกแต่ความจริง คือให้โอกาสข้า ได้ไปถิงโจว เพื่อสืบหาความจริง
พี่น้องทั้งหลายตามข้ามา
พี่น้องทั้งหลาย นี่เหมือนไม่มีใครออกมาเลยนะ
ไม่ออกมาสักคนเลยเหรอ ไม่มีสักคนจริงๆด้วย นี่มันขายหน้าเกินไป
นี่มันน่าขายหน้าเกิน
เถ้าแก่
แล้ว
ไปแล้ว
เหยียน กลับดีๆไม่ส่งนะ
ใช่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 
น่าขายหน้าจริงๆ
ลูกค้าเก่าอะไรกันไม่มีใครออกมาสักคนเดียว
ท่านบอกว่าท่านจัดการได้ไม่ใช่เหรอ
เจ้า บอกว่าเป็นลูกค้าเก่าของเจ้าไม่ใช่เหรอ
อุตส่าห์เชื่อท่าน
คราวนี้เหยียนหนานซิงได้เจอคู่ต่อสู้แล้ว มีข้าคอยช่วย ดูซิว่านางจะปล่อยไก่อย่างไร
เจียงซินไป ภรรยาของเจ้าถูกคนอื่นรังแกเจ้ารู้บ้างไหม ถ้าเจ้ายังอยู่คงดี เจ้าไม่มีทางให้ข้าถูกคนอื่นรังแกแน่
โอ้ยดูสิด้วยด้วยราคาถูกทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้ยดูร้านนี้สิของเพียบเลยตายแล้ว
ไปกันเถอะไป
โอ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ก่อน
ดูดูดูราคาก็ดีด้วยนะ
เถอะมาเปลืองน่ะ ของถูกแล้วก็ดีมากเลยนะ
โอ้ยอย่างนี้ต้องซื้อเยอะๆเลยนะเนี่ย
ไปค่ะ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวก็หมดหรอก
โอ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้โห ของโปรดของข้าทั้งนั้นเลยอะดูสิอันนี้ก็สวยอันนี้ก็ดี
จ้า
โทษโทษค่ะข้าขอก่อนข้าขอก่อนอันนี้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 ข้าเหมาหมดเลยนะอ่ะอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ไป นะ หลบไปจะอย่าเบียดหน้าสิ
ถูกขนาดนี้ พวกเขาทำแบบนี้จะคืนทุนได้เหรอ
นางต้องการทำสงครามราคากับพวกเราผู้หญิงคนนี้ใจร้ายเกินไปแล้ว
เถ้าแก่จะทำยังไงดีล่ะ
ข้ากำลังคิดว่า
คิดอะไรเหรอ
จะทำยังไงดี
นี่มีอะไรยากกันนางโหด พวกเราก็ต้องโหดกว่านาง
โหดยังไง
เดี๋ยวเจ้าไปต้มน้ำร้อนสักหม้อ รอฟ้ามืดแล้ว ข้าจะต้องให้พวกเขารู้ว่าหม้อทำมาจากเหล็ก
ฮะ
ท่านป้า ท่านคงไม่ได้คิดจะลวกพวกเขาใช่ไหม มันผิดกฎหมายนะ
ตอนนี้ข้าก็เป็นพระชายาจิ้นอ๋องทำเรื่องผิดกฎหมายไม่ได้นะ
เจ้าวางใจได้เลยนะเรื่องผิดกฎหมายพวกเราไม่ทำเด็ดขาด รอฟ้ามืดแล้ว พวกเจ้าก็จะรู้เอง <laughs> มาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร
โซหลัว ข้าได้ยินมาว่าเจ้าจะจัดงานเลี้ยงรับรอง เกรงเจ้าคนเดียวยากจะรับมือจึงมากับท่านพ่อโดยไม่ได้รับเชิญเดี๋ยวท่านพ่อก็มาถึง เจ้า คงไม่ได้ไม่พอใจหรอกนะ
ข้าพอใจหรือไม่ เจ้าก็มาแล้ว
เจ้าคงไม่ได้โกรธข้าเพราะเรื่องคราวก่อนใช่ไหม
เรื่องในอดีตไม่ต้องพูดถึง
ได้ เจ้าวางใจเถอะเพียงมีข้ากับท่านพ่อแต่เท้าพวกนั้นจะต้องปฏิบัติต่อเจ้าอย่างดี
ขอบคุณใต้เท้าทุกท่านที่ให้เกียรติมาในวันนี้ วันนี้ซัวหลัวเชิญทุกท่านมางานเลี้ยง ก็เพื่อ
<laughs> สิทธิ์ในการสืบทอดตำแหน่งเหรอ
พี่ชายเจ้าถูกปลดออกจากเมืองหลวงไม่เป็นภัยคุกคามต่อเจ้าแล้วตำแหน่งเย่เจียงอ๋องจะต้องเป็นของเจ้าเท่านั้น
<laughs>
เรื่องในจวนเย่เจียงอ๋องของเราใต้เท้าทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วง แม้ซัวหลัวจะเป็นราชบัณฑิตตำแหน่งทางการไม่ต่ำ แต่ก็ไม่ใช่ขุนนาง อยาก